สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากกานะคะเป็นแบรนด์นะคะมาฝากกันนะคะก็ในรอบคลิปนี้นะคะก็จะมีในส่วนของทั้งแบรนด์ Parker Artifact Cross Pentel นะคะก็จะมีหลากหลายรุ่นแตกต่างกันไปในแต่ละคลิปนะคะขึ้นอยู่กับว่า มีตัวอย่างที่ลูกค้าสั่งนะคะเป็นตัวรุ่นไหนบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นตัว Parker Sonnet นะคะตัวนี้เป็นตัว Sonnet VIP ก็เป็น Sonnet 17 สีเงินแหนบสีทองนะคะ ตัวอะไหล่ของเขานะคะตรงนี้จะมีเขียนชื่อระบุแบรนด์ Parker ลักษณะแหนบของ Parker ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกลื่นโอเค ถัดมาก็จะเป็นปากกาแบรนด์ Cross นะคะตัวนี้เป็น Cross Century นะคะสำหรับแบรนด์ Cross ที่แหนบของเขาก็จะมีระบุชื่อแบรนด์นะคะแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขา Made in USA Cross Century ที่เป็นอะไหล่เงินทั้งด้ามตัวนี้นะคะ สำหรับตัว body ของตัว Century รุ่นนี้นะคะนอกจากเงินนะคะก็จะมีทั้งเงินที่เป็นอะไหล่ทองรวมไปจนถึงทองนะคะทองที่เป็นทอง 10K 18K 24K นะคะก็สำหรับรุ่นนี้ Cross ก็ทำออกมาได้รับความนิยมค่อนข้างมากๆเลยนะคะสำหรับ Century เป็นลักษณะของตัวด้ามไซส์ slim นะคะซึ่งคนค่อนข้างนิยมตัวนี้เป็นตัวรุ่น Parker Herbal นะคะสำหรับตัวนี้ทำดีไซน์ออกมาที่เป็น Herbal ที่เป็นตัวค่อนข้างที่จะ slim มากกว่ารุ่นเดิมๆเยอะนะคะรุ่นเก่าของเขาเนี่ยรุ่นนี้จะออกมาดีไซน์ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะเวลาใช้อาจจะเมื่อยมือตัวรุ่นใหม่ตัวนี้นะคะคอลเลกชันตัวปัจจุบันเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างบางนะคะสำหรับตัวการทำชื่อเนี่ยเราไม่ได้ fix แค่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะเราสามารถใส่เกาหลีญี่ปุ่นจีนได้หมดนะคะ ตัวนี้เป็น Herbal ที่เป็นตัวสีดำเงานะคะ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นปากกา Parker เช่นเดียวกันเป็น Jotter นะคะตัวนี้เป็น Jotter เงินสแตนเลสนะคะตัดด้วยอะไหล่สีทองสำหรับตัวนี้เป็นตัว Jotter Premium นะคะตัว Jotter Premium รุ่นนี้ เป็นลูกลื่นเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะเป็น Premium Tower Grey นะคะก็ลักษณะของตัวด้ามเนี่ยจะเป็นสีเทาทั้งด้ามนะคะแล้วก็มีลวดลายที่เป็นลายเส้นแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับแบรนด์ Artifact ในคลิปนี้นะคะมีมาให้ชม2สีนะคะจะเป็นตัวสี โครมนะคะตัวนี้ ซาตินโครมนะคะก็จะเป็นสีออกเงินลักษณะแบบนี้นะคะตัดอะไหล่เงินตัวนี้เป็นสีโครมเงินนะคะอะไหล่สีทอง ก็จะประมาณนี้ สวยงามนะคะ ตามมาด้วยตัว Parker ที่เป็น Parker ปากกาที่เป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Multi Function นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 หัวปากกานะคะ ปากกาหมึกแดง หมึกดินสอ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวหมึกน้ำเงินนะคะ สำหรับตัวดินสอก็ใช้เป็นตัวกดอย่างนี้นะคะ โอเค สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ ตามมาก็จะเป็นตัว Pentel Sterling นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินอะไหล่ Rose Gold นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีออกม่วง Violet นะคะ อะไหล่สีเงิน เราก็สามารถที่จะทำเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตามมาอีกรุ่นหนึ่งของ Pentel นะคะ เป็น Pentel Twist นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหมึก Energel นะคะ เราก็สามารถที่จะลงเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกัน body สีดำน้ำหมึกเจลตามนี้เลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้เราก็มีตัวอย่างให้ชมกันตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารุ่นอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถาม inbox ได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ